ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลข 89 หรือ 98 เลขคู่นี้มีพลังส่งผลให้ผู้ใช้เป็นนักธุรกิจที่มีอำนาจบารมี มีไหวพริบปฏิภาณ ฉลาดเป็นกรด เป็นคนใจใหญ่ เจ้าระเบียบ เรียนรู้อะไรรวดเร็ว มีความสามารถในการปกครองคนจำนวนมาก มักวางแผนอะไรเป็นขั้นตอน มีน้ำใจต่อคู่ค้าและบุคลากร นักธุรกิจที่ใช้เลขนี้มักคิดการใหญ่ เป็นคนทันสมัยที่เคร่งครัดในระเบียบวินัย มีความสนใจติดตามในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการใช้เงินถือว่าดีมากๆค่ะ มักมีโชคลาภก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน มีทรัพย์และอำนาจบารมีประเมินค่าไม่ได้ ด้านความรักถึงแม้จะไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็มีความโรแมนติกแบบเหลือเฟือเลยนะคะ ใครได้เป็นคู่ถือว่าโชคดีเลยค่ะ เลขคู่นี้คุณไก่แนะนำให้ใช้ในเบอร์มือถือได้เลยค่ะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ